วิธีทำให้ลูกค้าซื้อโดยไม่ต่อราคาครับ วิธีที่หนึ่งครับคือ คุณต้องคิดนะฮะว่ามีลูกค้าแค่บางคนเท่านั้น ที่ซื้อเพราะราคา แต่ก็มีลูกค้าบางคนที่ซื้อโดยไม่แคร์ราคา แต่มองที่คุณภาพ มองที่การ service มองที่การบริการดังนั้นอยู่ที่คุณจะเจาะกลุ่มตลาดบางคนไหน ถ้าคุณเจาะกลุ่มตลาดบางคนที่ซื้อเฉพาะราคา คุณก็จะวนเวียนแต่เรื่องนี้ ถ้าคุณตั้งเป้าว่าคุณจะไปหากลุ่มลูกค้าบางคนที่ซื้อโดยไม่ต่อราคา คุณก็จะเห็นกลุ่มลูกค้ากลุ่มใหม่ครับ ถ้าไม่รู้ว่ากลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้อยู่ไหน ผมแนะนำให้คุณไปเดินชาแนลห้างไหนห้างสรรพสินค้าไหนที่มีชาแนลมีกุชชี่มีหลุย คุณลองไปเดินดูเล่นๆดูครับเขาไม่เก็บตังค์คุณค่าเข้าอยู่แล้วครับ ว่ากลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้มันมีจริงในโลกครับ ให้คุณลองไปดูว่าเขาคิดยังไงเขาซื้อยังไงเขาตัดสินใจยังไงข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองครับกลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้ที่ซื้อโดยไม่ต่อรองราคาเนี่ยเขาซื้อไม่ได้เฉพาะตัวสินค้า แต่เขาซื้อในบริบททุกอย่างของตัวสินค้านั้นคือซื้อประสบการณ์ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ไม่ใช่เฉพาะตัวสินค้าครับ packaging ที่เขาห่อเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันกระทบกับความรู้สึก ถ้าเขาใช้แล้วเขาสามารถจะโชว์โพสต์ลงโชว์ใน Facebook ใน Instagram ได้เขาชอบ สามารถถ่ายคลิปลง TikTok ได้ว่าเขาใช้บริการที่นี่เขาชอบเนี่ยหรือว่า แพ็กเกจที่เอามาเนี่ยบางทีก็ต้องฉีดน้ำหอมด้วยซ้ำไปนะฮะในหลายๆหลายๆแบรนด์พอเธอถือเข้ามาในบ้านแล้ววางปุ๊บเนี่ยคนในบ้านรู้เลยว่าไปช้อปปิ้งยี่ห้อนี้มาเพราะกลิ่นมันเตะจมูกนี่คือวิธีการที่ขายบริบททั้งหมดแล้วคนรวยชอบแบบนี้คือขายทั้งรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสนี่คือข้อที่สอง ข้อที่สามเขาให้คุณรู้ไหมครับว่าการขายโดยการทำราคาต่ำเพียงอย่างเดียวการลดราคาเพียงอย่างเดียวคือหายนะของธุรกิจครับ เพราะอะไรครับคุณลดได้คนอื่นก็ลดได้คุณลดเดี๋ยวคนอื่นก็ลดต่อครับดังนั้นจุดสำคัญเลยคือ ถ้าการที่คุณเริ่มลดคือการเปิดสงครามแล้วนะ คุณคิดว่าคุณได้ร้อยหนึ่งคนอื่นรับมาร้อยหนึ่งคุณขายเอ่อรับมาร้อยขายร้อยยี่สิบบางคนบอกว่ารับมาร้อยฉันขอร้อยสิบห้าพอคุณก็ลดมาเหลือร้อยสิบสองอีกคนต่อไปร้อยสิบคนต่อมาร้อยห้าแล้วก็มีจะมีคนหนึ่งที่ทุ่มทุนสร้างครับซื้อสักหมื่นชิ้นแล้วก็ต้นทุนมาเก้าสิบแล้วก็มาขายร้อยหนึ่งคุณก็เจ๊งแล้วครับดังนั้นเนี่ยถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณต้องขายลดราคาให้คุณคิดแล้วครับว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างที่ผิด ใน business model นี้ในธุรกิจนี้ดังนั้นคุณต้องหาวิธีการขายได้โดยไม่ต้องลดราคาครับ ข้อที่สี่นะฮะคือคุณต้องตั้งเป้าเลยว่าต่อไปนี้ ฉันจะหาโมเดลธุรกิจฉันโดยที่ขายได้แบบไม่ต้องลดราคาอีกต่อไป ออกแบรนด์ใหม่ออกพรีเมียมสร้างตัวตนในโลกออนไลน์ทำให้คนเชื่อมั่นเชื่อใจฉันและฉันสามารถขายได้โดยไม่ต้องลดราคาให้คุณเป็นชาแนล ไม่ใช่กระเป๋าประตูน้ำครับ ถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้คุณสามารถติดตามได้ที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจทุกวันเวลา เจ็ดโมงครึ่งจะมีคลิปความรู้แบบนี้ฮะส่งตรงถึงคุณทุกวันถ้าคุณไม่อยากพลาด คุณสามารถติดตามที่ แอส ไอ Bank Supakit ได้ครับทุกครั้งที่มีคลิปใหม่เราจะส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณโดยทันที